ครับโอ้ยมันก็ดีแหละครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับเลี้ยงควาย
ครับ
มัน เลี้ยงควายมาแก้จน
ครับ
จนมาก็เขาก็ขายก็แก้จนไป
ครับ ว่าง่ายๆว่าเลี้ยงควายยังได้ก็ดี
ครับ
มีแต่ได้กับได้
มีแต่ได้ครับบ่มีเสีย
บ่มีเสีย
บ่ได้ซื้อมันกินเนาะ
พ้อกันอีกแล้วครับใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องหาออกล่อครับ หาเลาะทายควายคอกบ้านๆนะครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมรณรงค์ ให้พี่น้องหันมาเลี้ยงควายหลายขึ้นเนาะครับเนาะ นอกจากจะสร้างฐานะความเป็นอยู่ มีบ้านมีเฮือนมีรถนะครับ มีเงินซื้อ iPhone พี่น้องให้ลูกให้หลานได้เล่นเกมครับ ก็ถือว่าเป็นการ อนุรักษ์ การเลี้ยงควายครับ ให้ลูกให้หลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่น ได้เห็นครับตามที่บรรพบุรุษของพวกเฮาเจ้าข่อยเพิ่นเลี้ยงมานั่นล่ะพี่น้อง ส่วนมื้อนี้จะเป็นคอกควายผู้ใดเดียวพาพี่น้องเข้าไปสอบถามเอาบรรยากาศกันครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวพ่อตู่ปีกเนาะ กับยายข้าน
ครับ ครับ
เพิ่นเลี้ยงควายอยู่หนองหยังคือครับนี่
น้องวัวครับ
อยู่หนองบัว อยู่ในเขตของตำบ
วิสิตครับ
ลวิสิต อำเภอเมืองบึงกาฬพี่น้องจังหวัดบึงกาฬนี่แหละครับ มาเห็นควายเล่าเลี้ยงอยู่ในน้ำนะครับนี่แม่นเบิดเลยพี่น้องนี่ เฮาจักโตครับตอนนี้ควายอยู่นี่
20กว่าตัวเลยเหรอครับ
ควายได้20กว่าตัวแม่พันธุ์เนาะมีจักโตครับแม่พันธุ์
หกครับ
นี่มี6ตัวผู้นี่ ตัวหนึ่งบ่หรือ2ตัวตัวที่เป็นผสม
ตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ที่เหลือก็เป็นลูกๆเพิ่นแม่นบ่ครับ
ครับ
แม่นางเนี่ยบักเทิกเนี่ยประมาณนั้นเนาะ
ครับ
เลยมาสอบถามพี่น้องว่าอันมาสอบถามเพิ่นนะพี่น้องว่าเพิ่นเริ่มเลี้ยงมาจังไดครับเริ่มเลี้ยงมาดนเลยครับนี่ เริ่มมาเลี้ยงควายอยู่นี่
โอ้6-7 ปีแล้วครับ
เริ่มมา7 ปีแล้ว
ครับ
แรกๆนี่เลี้ยงจักแม่ครับแรกๆนี่
สองครับ
2 แม่นบ่ครับ
ครับ
บานมันก็มาแพงจังซี่บ่ครับบัดนี้
ก็มา
6
ครับครับมาแพร่
แพร่มาเรื่อยๆจังซี่
ครับ
6 ปีวันนี้เฮาได้ขายจักโตจักเทื่อแล้วครับนี่
ขายปีละสองตัวครับ
ทิมๆคือปีละ2ตัว
ครับ
ขายลูกเพิ่นบ่หรือว่าขายเมีย
ขายลูกครับขายลูก
ขายลูก2ตัวนี่ก็ได้เท่าใด5-6 หมื่นบ่
ครับประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณ5-6 หมื่นแต่ละปีเนาะ
ครับ
ครับ ส่วนนั้นมันได้ตัวแม่เขาก็จงไว้จังซี่บ่ครับ
ครับ ตัวผู้เขาก็ขาย
ตัวผู้ขาย
ครับ
อยู่ในนี่สิขายอยู่บ่ล่ะครับนี่
ห่วยมัน พออยากขายครับ
บ่ได้ขาย
ขายอยู่ดอกแต่ว่ามันถึงเวลา
วันหอดเวลา
ครับ
ปลายปีหรือปีหน้าก็ค่อยว่ากันเนี่ยบ่ครับ
ครับ
เดี๋ยวซูมให้พี่น้องมึงครับ ตัวใหญ่อยู่ นี่ก็จะอยู่ประมาณ130ได้อยู่นี่เนาะใกล้ๆเฮานี่แหมเพิ่นซื้อจั่งใดล่ะคือนี่เพิ่นนี่
ครับครับ จอยครับ
เพิ่นนี่ซื้อจอยบ่
ครับ
เพิ่นลูกมีลูกบ่ล่ะตอนนี้หรืออยู่ในท้องอยู่
มีครับมีออกแล้ว
ออกไปแล้วแม่นบ่ครับลูกคนนี้ทางไหนบ่นี่
ครับ ลูก หางดอกตัว นั่น ยามมัน
โอ้ตัวนี้น้อยก็หมู่นั่นบ่
ครับลูกปีนี้
เดี๋ยวได้พี่น้องก็ซูมให้เบิ่ง
อันละควายเผือกมาผสมได้แต่หาง
เดี๋ยวล่ะพี่น้อง นี่ตัวนี้น้อยนี่เนาะนี่อยู่ตรงกลางนี่เนาะ
ครับ ครับ
ได้ประมาณเดือนหนึงบ่ครับนี่
ห้อย2 เดือนกว่าแล้ว 3 เดือนแล้วเด้2
สองแล้วเนาะ
เดือนกว่าแล้ว
เอาควายเผือกก็จะมาผสม
<laughs> ได้แต่หาง
<laughs> ได้ทางพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ได้ทางดอกครับคุณนะเบิ่งตัวมันพี่น้องไอ้เนี่ยมึงเอารถเดิน พอมันเอาเฮาเอาทางไหนส่วนใหญ่พอเพิ่นนี่
มันมีควายเขาเจ้ามาเลี้ยง อยู่นำกันตะกี้ มันมาผสมกันมันก็เลย
ครับอันหมายถึงว่าบ่ได้เลี้ยงแต่คอกเฮา
ครับ
คอกอื่นก็เจ้าก็มาเลี้ยงมันก็ตัวใดเป็นสัตว์มันก็ทับเลยจังซี่เนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าของคอกเฮาก็มีคือกัน
ครับมีคือกัน
ครับ พ่อแม่นี่ก็ใครแหน่ได้นี่นะนี่ แม่นี่ก็ดีเด้สูงเด้130แล้วนี่ยาวเด้ตัวนี้เนาะ
ได้อยู่ครับ130
เข้าเฮาบ่ได้สนมันบ่ครับแม่นี่
มันขาดผมเลยบ่ได้สนเลย
พุ่นน่ะ มันก็สิส้นกันก็สิประมาณนั้นเนาะ
ครับนั่นแหละมันขาด
บ่บาดนี้เฮาคิดจังได๋เฮาค่อยได้มาเลี้ยงเพิ่นนะครับควายนี่มันเป็นในที่ไปที่มาค่อยได้มาเลี้ยงควายนี่
โอ้ยแต่ก่อนมันเคยเลี้ยงแล้วเคยเลี้ยงบัดนี้มัน
สมัยเฮาเป็นเด็กน้อยนั่นแม่นบ่ครับ
ครับ ก็อยู่กับงัวกับควายจังซี่แหละ
บาดนี้มาเซาเลี้ยงตอนไหนครับบัดนี้
ว่าตอนไปเฮ็ดงานตอนไป อยู่บ้านเมีย
ครับเมียคนนั้นแหละเมียบัดนี้
พุ่นละสารคาม
ครับก็เลยบ่ได้เลี้ยงตอนนั้นว่าเถาะ
ครับ กับ
ครับ บัดนี้พ่อใหญ่มาอยู่บ้านเฮาพี่บัดนี้
ครับ
ค่อยมาเริ่มเลี้ยง
ครับ
คือบ่เลี้ยงงัวนำว่าเจ้าแหน่งัวมันเป็นแนวใด
โอ้ย บ่มัก
<laughs> มักไผมักมันพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงยาก มันบ่กินหญ้าน้ำจังซี่แหละอันนี้มันสบ้าย
โอ พื้นที่เฮานี่ว่าง่ายๆว่าพื้นที่เฮามันเหมาะสำหรับเลี้ยงควาย
ครับ
มันบ่เหมาะสำหรับเลี้ยงงัวเนาะมันเป็นนี่ล่ะมันเป็นหนอง
ครับ
เป็นถ้ำจังซี่เนาะครับเนาะ
ครับ
งัวเพิ่นบ่มักงัวเพิ่นมักโคกว่าซั่นเด้งัวเนาะ
มันกินยาก
ครับ ผู้ใหญ่เด้พี่น้องของเราแต่ละตัว
นั่นเด้ควายเผือก
ใช่ละตัวใดล่ะ
นั่นเด้หางขาวแวดๆนี่นะแต่ว่ามันก็ยังออ้กขาวอยู่ดิ
โอ ครับครับมันจะออกเป็น เหล้าสีเหล้าจังซั่นเนาะ
ครับได้แต่หาง
ครับโอ้ใหญ่เด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นได้แต่หาง
<laughs>
เพีย พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ ใช่ล่ะ เพียมีแต่ตัวใหญ่เด้แม่พันธุ์เราเนาะ แม่พันธุ์ก็สิวาง10กว่าปีนี่แหละเนาะเนี่ยมึงเนาะ
ครับครับ
แฮะ10นี่เนาะ บัดนี้เวลาออกเพิ่นออกไปออกเนี่ยบัดนี้ออกอยู่คอกหรือออกอยู่ทุ่งอยู่ท่าก็มี
ออกอยู่ทุ่งก็มีออกอยู่คอกก็มี
ได้กินน่องเพิ่นบ่ล่ะออกอยู่ยงอยู่ท่านี่
ได้กินอยู่ครับมันออกลูกมันย่างเป็นแล้วก็ย่างกลับคอกเด้ นั่นแม่นี่แม่
โอ้ บ่ ครับแม่ได้ล่ะแม่
นั่น
ครับโอ้พอออกลูกเพิ่นก็พาลูกเพิ่นกลับบ้านเลย
ครับ
ครับพุ่นเฮาเห็นอยู่ไกลๆพุ่นแม่นนั่น แม่นควายเฮาอยู่บ่แม่นควายเจ้าอยู่บ่
ควายเขาเจ้า3 ตัว
พุ่นน่ะอยู่ฝั่งทางพุ่นน่ะ
ครับ
ฝั่งของเฮาอยู่ฝั่งทางนี้
ครับแต่ว่าลูกทางนี้แหละลูกสมนี่แหละ
ครับ ส่วนใหญ่นี่เพิ่นสิอยู่ในหนองนี่บ่หรือว่าเพิ่นไปทางอื่นก็มีจังเที่ย
ไม่ครั้งเทือก
ส่วนใหญ่
ปุระข้ามไปทางปุระทางนาพยาบาลครับ
ข้ามถนนไปพู้นน่ะติ ข้ามไปฝั่งป่ายางเขาเจ้าทางพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ครับ
จะละเห็นบ่พุ่นสวนทางพุ่นล่ะ ข้ามไปแล้วเพิ่นมาเองบ่ไปเองบ่หรือว่าเฮาได้นำเพิ่นอยู่ยามนั้น
ถ้าเขาไปนำมันก็มาเอง
โอ้ถึงเวลาก็มาเอง
ครับข้ามแล้วก็อวย
ครับควายนี่ก็จะว่ามันกลับคอกอีกนี่แม่นบ่
กลับเองกลับเองแล้วก็ท่ากันดิ
อ๋อ บ่
ถ้าไปบ่เบิดก็ยืนท่ากันเด้พวกนี้
โอ
ไปเป็นกลุ่ม
้ ครับ ฮอดเวลาเพิ่นก็กลับเองเฮาบ่ต้องไปไล่ไปหยังยาก
ครับ ครับใครอยู่
ครับ บัดนี้แถวบ้านเฮามีโรคมีภัยบ่แถวบึงกาฬทางเมืองนี่
บ่มีครับบ่มีโซนนี้บ่มีครับ
บ้านเฮานี่บ่มีเลยแม่นบ่ครับตั้งแต่6
ครับ
ปีมานี่บ่เคยมีโรคจักเที่ย
บ่ครับบ่
ดีอยู่เนาะ เวลาขายบัดจั่งใดก็ในห้อยเขามาเอาบ่หรือว่าเฮามีพี่น้องเพิ่นจั่งใดเวลา
โอ้ในห้อยเขาเจ้ามาหาซื้อเอา
เขาเจ้ามาอยู่เรื่อยๆแม่นบ่ในห้อยนี่
ครับ เที่ยวมาถามอยู่ตลอด
โอ้ครับครับครับเจ้าสิขายบ่หรือติ คันทั้งตัวนี้น้อยนี่
ยัง
น้อยหลายส่ำใดนี่ ประมาณย่างนี่คันแม่นหรือว่าเฮาขายได้ปี2 ปีเฮาค่อยขายส่วนใหญ่
ปี2 ปีแล้วได้20 ปลายยังขาย
อ๋อประมาณ2 ปีย่างปีที่2แม่นบ่ครับ
ครับ2 ปี
ครับ
กว่าสั่น
ครับ2 ปีกว่า
ครับ
ได้2ได้3ประมาณนั้นเนาะเฮาค่อยขายเอาถ้า
ครับ
พี่น้องเพิ่นสนใจ หรือในห้อยเฒ่าแก่เพิ่นสนใจอยากมาซื้อมาหยังในอนาคตนี่เบอร์เฮาเบอร์อิหยัง ศูนย์หยังครับจำได้บ่
089
ครับ089
421
421
9814
9814เนาะครับเนาะ
ครับ
ถ้าในห้อยเพิ่นเบิ่งอยู่หรือว่าพี่น้องเพิ่นเบิ่งอยากมาขอแบ่งไปเลี้ยงก็ติดต่อเบอร์เมื่อกี้เนาะ
ครับ
เอาสุดท้ายมีหยังสิเว้ากับพี่กับน้องที่เพิ่นเบิ่งอยู่เบิ่งอยู่ตอนนี้เบิ่ง YouTube บ่ว่าสิอยู่อิสราเอล ไต้หวันเกาหลีใต้หรือพี่น้องไทยลาวเฮานี่พี่น้องคนไทยเฮานี่มีหยังสิเว้ากับเพิ่นเกี่ยวกับการเลี้ยงควาย จักให้
โอ้ ก็จักสิว่าหยังเนาะ <laughs> เว้าบ่เป็น
<laughs> อยากให้มาเลี้ยงนำกันบ่หรือจั่งใด
ครับ ครับโอ้ยมันก็ดีแหละครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับเลี้ยงควาย
ครับ
มัน เลี้ยงควายมาแก้จน
ครับ
จนมาก็เขาก็ขายก็แก้จนไป
ครับ ว่าง่ายๆว่าเลี้ยงควายยังได้ก็ดี
ครับ
มีแต่ได้กับได้
มีแต่ได้ครับบ่มีเสีย
บ่มีเสีย
บ่ได้ซื้อมันกินเนาะ
ครับอ๋อ
<laughs> กินของทิพย์
ครับให้ปล่อยที่มันสิละติ
ดีก็เลี้ยงหมู ครับครับ
ครับเอาคลิปนี้ผมกับตูปีกเนาะ
ครับ
แม่นบ่
ครับ
อำลาพระจากพี่น้องไปก่อนนะครับเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ